โดยนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็เดินทางขึ้นไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวบนภูแลนคาบ้านภูสองชั้นตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งเคราะห์และเขตตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองชัยภูมิซึ่งอยู่ใกล้มอหินขาวก็มีอากาศที่หนาวเย็นนะคะมีทัศนียภาพสวยงามของอ่างเก็บน้ำลำปะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิกล่าวว่าจังหวัดชัยภูมิมีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศรวมถึงมีความหลากหลายทางประเพณีที่มีความสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเห็นได้จากวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆที่สืบทอดกันมาค่ะ
ส่วนนี้นะครับเป็นจุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นมาสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็เฝ้าชมพระอาทิตย์ที่ขึ้นกลางทะเลหมอกซึ่งนักท่องเที่ยวยังได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกโดยที่กำลังตำรวจตระเวนชายแดนฝ่ายปกครองและก็เจ้าหน้าที่อุทยานตอนนี้ดูแลความปลอดภัยให้กับทุกๆคนอย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่ว่าหน้าหนาวแบบนี้นะคะแสงแดดก็จะน้อยลงรวมถึงความชื้นจะมีมากขึ้นก็ส่ง
อืม